สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้โบก็สิพาคุณผู้ชมเอาในผักลงฟองน้ำอีกแล้วค่ะ เนื่องจากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือโบได้หว่านในผักไว้เทิงฟองน้ำเลย โดยที่บ่ได้ปักเมล็ดก่อนค่ะ เนื่องจากว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ว่าแม่นเจ้าของสิชำนาญค่ะ บาดได้แท้ละเจ้าของขี้คร้าน ก่อนหน้านี้โบก็ได้นวดฟองน้ำแล้วก็เอาในผักหว่าน หว่านแล้วก็เอากะละมังงุ้ม 2 คืนค่ะ ให้อยู่ในห้องมืด พอนั้นแล้วมันก็สิงอกแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่ล่ะค่ะ แล้วโบก็จะมาเอาลงฟองน้ำทีละช่องทีละช่องค่ะ ผู้ใดอยากได้ให้มันพุ่มใหญ่ค่ะ ก็เอาใส่สองต้นเลยต่อฟองน้ำหนึ่งก้อนนะคะ แต่ว่ามันก็สิได้ต้นบ่ใหญ่ ก็สิมียืดแหน่เล็กน้อย แต่ว่ามันก็จะได้ทั้งพุ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่บ่ซีเรียสเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่ซีเรียสว่าอยากให้ต้นใหญ่กะปลูกช่องละต้นก็พอซั้นนะ